ประสบการณ์ดีๆของผู้ฝึกปฏิบัติเทคนิคเต้าเต๋อซินซีมาแล้วนะคะ กับเรื่องราวในชีวิตที่ต้องผ่านความท้าทาย ท่านใช้วิธีคิดอย่างไร ศึกษาหาความรู้อย่างไร ทำจริงอย่างไร และผลการปฏิบัติเป็นอย่างไร ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพบกับอาจารย์พิมลกร สมานพิบูลชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ณกรสมานพิบูลชัย เล็กนะคะ อายุ หกสิบ ปี ทำงานด้านบัญชีที่บริษัทอินทัศนกร เอ่อ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งมดลูก ชื่อเคลียร์เซลล์ เป็นมะเร็งตัวดุ เมื่อเป็น เมื่อเป็นแล้วเนี่ย สามารถที่จะกลับมาเป็นได้อีก ตัดสินใจผ่าตัดออก พอรู้ก็ฝึกเต้าเต๋ออย่างเข้มงวด ทุกๆอย่างเช่น เต้นรำ รำมวย กายบริหาร นั่งสมาธิสื่อพัฒนา และอ่านคัมภีร์ ทำวนเวียนไปค่ะ ทำให้มีสติกับความท้าทายที่กำลังเจอ โดยสรุปได้ถึงความท้าทาย สาม เรื่องนะคะ เอ่อ เรื่องที่หนึ่ง ผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด กระแสความคิดตีกันอยู่ภายใน เอ่อ คนรอบข้างก็แบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่าย ทำให้สับสนแล้วก็ว่าวุ่นใจไม่น้อย แต่ดีที่ได้อ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจริง ทำให้กล้าตัดสินใจ โดยเลือกผ่าแบบเปิดหน้าท้องในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอปัดพอผ่าตัดเสร็จ หมอก็ได้แจ้งว่าเป็นมะเร็งระยะแรก และยังไม่แพร่กระจาย ตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลก็ทำกิจกรรมของคุณหมอ กับกิจกรรมเต้าเต๋อผสมผสานกัน ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็ว และก็แข็งแรงดีมาก ถึงกับว่ายาแก้ปวดที่อย่างแรงนะคะ ที่คุณหมอสั่งพยาบาลเตรียมไว้ เผื่อว่าคนไข้ขอ แต่ก็ไม่ได้ขอเลยแม้แต่ครั้งเดียว หมอก็ดูอึ้งๆอะค่ะ ญาติและเพื่อนๆที่มาเยี่ยมก็รู้สึกแปลกใจว่านี่เหรอคนที่ผ่านการผ่าตัดใหญ่มา ดูแล้วไม่น่าเชื่อเลย เรื่องท้าทายเรื่องที่สองก็คือพอพักฟื้นครบ หนึ่งเดือน คุณหมอก็ยืนยันที่จะให้คีโม ก็เหมือนกับครั้งแรกเลย ที่คนรอบข้างก็เข้ามามีบทบาทอีก นั่นก็เป็นเพราะว่าความรักและหวังดีกับเรา แต่ถึงที่สุดชีวิตเป็นของเรา เราต้องเลือกทางที่ดีที่สุดด้วยตัวเราเอง เลยค้นคว้าหาข้อมูลข้อดีข้อเสียว่ามียังไงบ้างระหว่างใช้วิธีธรรมชาติแบบเต้าเต๋อกับการให้คีโม ด้วยหัวข้อที่คิดขึ้นเองคือ หนึ่ง อาการที่ต้องเจอมีอะไรบ้าง สอง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น สาม ผลที่ได้รับตามเป้าหมายหรือไม่ สี่ มีความเสี่ยงอะไรบ้าง ห้า ชอบหรือไม่ชอบ พอเขียนเสร็จก็มานั่งเปรียบเทียบดู แล้วพิจารณา ก็สรุปว่าจะดูแลโดยการบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติแบบเต้าเต๋อ และให้คุณหมอช่วยในส่วนของการตรวจติดตามทุกๆสามเดือน สิ่งท้าทายเรื่องที่สาม เรื่องบูรณาการร่างกายเพื่อป้องกันการกลับมาของเซลล์มะเร็ง ที่คิดไว้คือ หนึ่ง ใช้วิธีธรรมชาติด้วยเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซี สอง ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปตลอด โชคดีที่สมัยนี้ค้นหาข้อมูลต่างๆง่ายมาก สงสัยอะไรก็ถามอากู Google เลยได้ข้อมูลมามากมาย เรื่องการกินอยู่ของผู้ที่เป็นมะเร็งต้องทำยังไง ก็ได้ข้อสรุป ก็ได้ข้อสรุปว่า ต้องทำอาหารกินเอง ไม่มันไม่รสจัด มีความเป็นด่าง ต้องนอนหลับให้สนิท ไม่นอนดึก ระบบขับขับถ่ายต้องดีเยี่ยม อาหารที่กินและน้ำดื่ม ต้องเพียงพอกับร่างกาย ต้องสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ต้องออกกำลังกายให้ถึงภูมิ และสิ่งที่เป็นพิษต้องนำเข้าร่างกายให้น้อยที่สุด สาม หมั่นสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับตนเองและผู้อื่น พอได้มาเข้าคอร์สชำระล้างรุ่นที่ สามสิบเก้า แล้วรู้ว่ามีโครงการดูแลสุขภาพ เจ็ดวัน เจ็ดเดือน ซึ่งก็สอดคล้องกับการบูรณาการร่างกายเรา เลยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทันที อะไรจะประจวบเหมาะพอดิบพอดี พอได้มาเข้าโครงการทำให้ร่างกายปรับเปลี่ยนไปมาก จนทุกคนที่เห็น ต่างก็แปลกใจในรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป มีความสดใส เบิกบาน สรีระร่างกายดีขึ้นมาก และที่สำคัญการตรวจติดตามครั้งแรกในวันที่ สิบ ตุลาที่เพิ่งผ่านไปเนี้ย ผลเลือดออกมาอยู่ในระดับ เก้าจุดแปด ซึ่งเกณฑ์ปกติต้องไม่เกิน สามสิบห้า และผลตรวจร่างกายอื่นๆออกมาก็ปกติดีมาก และไม่ใช่เพียงแค่นี้ยังมีการปรับเปลี่ยนของร่างกายในส่วนอื่นๆตามมาอีกด้วย อย่างในส่วนของการเต้นรำเต้าสิ้น พร้อมกับท่องหลัก สามสิบสอง ข้อในใจไปด้วย ทำให้มีความสดชื่นและมีความสุขขึ้นมากๆเลย โดยเฉพาะท่าเต้นท่าที่สิบ ที่ท่องในใจว่า มีความสุขและอิสระเสรี ฟ้าดินยินดี ประพฤติดีสง่าผ่าเผย แล้วทำท่าไปด้วยส่งพลังให้มีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึกตามนั้นจริงๆ ในส่วนของการคัดคัมภีร์เต้าเต๋อจริง อาจารย์เจ้า ท่านให้เล็กคัดวันละสองบท ก็คัดตัวบทคัมภีร์แล้วก็คติธรรมด้วย ยิ่งทำให้ซึมซับเพิ่มมากขึ้นไปอีก และยังโดนปรับในส่วนของนิ้วโป้งขวาที่เคยผ่าตัด แต่มีเหล็กดามที่งออยู่ ทำให้นานๆครั้งจะรู้สึกเจ็บปวดเสียวๆ แต่ตอนคัดคัดคัมภีร์ก็รู้สึกเจ็บๆเสียวๆขึ้นมา ก็เลยหยุดคัด พอคัด พอหายก็มาคัดใหม่ พอคัดไปเรื่อยๆ อาการเจ็บปวดเสียวก็หายไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าหายไปตอนไหน รู้สึกอีกทีนิ้วก็หายเจ็บปวด แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีเหมือนไม่เคยถูกผ่าตัดมาเลย ในส่วนของการเข้ากิจกรรมซูมได้ระได้ร่วมนั่งสมาธิ และตอนกลางคืนก็จะเปิดคำบรรยายอาจารย์ของท่านอาจารย์เจ้าฟังจนหลับไป ก็รู้สึก ดี มีแต่มีอยู่วันหนึ่งพอตื่นเช้ารู้รู้สึกคอแห้งผากแล้วก็สากมากๆ ถึงกับต้องกินน้ำตั้ง ตั้งสามแก้วอ่ะ ถึงจะรู้สึกดีขึ้น แต่พอสังเกตดูรู้สึกลำคอเล็กลง พอคลำดูก็รู้สึกก้อนไทรอยด์ที่เคยเป็นได้หายไป ลองกลืนน้ำลายดูก็รู้สึกว่าไม่มีก้อนอะไรขยับเลย ดีใจแล้วก็แปลกใจมากๆ คิดว่าหลังจากนี้คงต้องไปโรงพยาบาลตรวจดู นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เป็นตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยค่ะ อย่างที่ในคัมภีร์ว่าไว้ เพราะกล่าวว่าทำตามเต๋าขอสิ่งใดย่อมได้ จากบทที่หกสิบสอง เมื่อสอดคล้องเต๋าจึงยาวนาน ชั่วชีวาปลอดภัย จากบทที่สิบหก ลึกล้ำยากจะรับรู้ ในนั้นมีพลังชีวิต คือความเป็นจริง ศรัทธาเป็นพลัง จากบทที่ยี่สิบเอ็ด และชนะตนเป็นผู้เข้มแข็ง รู้จักพอจึงมั่งมี มีปณิธานจึงรุดหน้า จากบทที่สามสิบ สาม ท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องสาวคือคุณรวินพร ผู้ที่แนะนำให้รู้จักกับเต้าเต๋อซิ่นซี ขอบคุณท่านอาจารย์เจ้าที่คิดค้นเทคนิคนี้ และเผยแพร่ให้กับประชาชนคนไทย ขอบคุณทีมอาสาเต้าซิ่นทุกท่านที่เสียสละเวลา แนะนำทักษะต่างๆให้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอบคุณญาติสนิทเพื่อนมิตรที่ล้วนเป็นกัลยาณมิตร คอยให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณตัวตนและจิตวิญญาณที่ทำให้รู้และเข้าใจ จนส่งสัญญาณให้ได้ทดสอบภาวะจิต ร่างกาย และแสดงผลด้านดีออกมาให้ได้ประจักษ์ ขอบคุณค่ะ รักทุกท่านนะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์พิมลกรนะคะ สมานพิมูล สมานพิบูลชัยค่ะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในวันนี้นะคะ เอ่อ ดิฉันรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ที่อาจารย์เลือกใช้เทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีมาปฏิบัติจริง ผลการปฏิบัติก็เห็นผลดีจริงๆนะคะ เช่นการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจริง เต้นรำรำมวยกายบริหาร นั่งสมาธิ สื่อพัฒนาอย่างเข้มงวดที่อาจารย์เล่าไว้นะคะ แล้วอาจารย์ก็ยังยอมรับความท้าทายที่เจอโรคมะเร็งในมดลูกนะคะ ใช้ Google ค่ะ มาค้นหาข้อมูล เปลี่ยนแปลงการกินอยู่ของตน ซึ่งตรงกับคัมภีร์เต้าเต๋อจริงบทที่ เจ็ดสิบเอ็ด รู้จักภาวะจิตตน รู้แต่ไม่คิดว่าตนถูกต้อง คือยอดคน แล้วก็นำมาแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ยังเลือกที่จะเข้าคอร์สพลังแห่งการชำระล้างค่ะ รุ่นที่ สามสิบเก้า แล้วก็เลือกเข้าคอร์สโครงการสุขภาพ เจ็ดวัน เจ็ดเดือนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งผลการการดูแลนี้ก็ได้ผลดีนะคะ ค่าเลือดก็เป็นปกติดีค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ยังได้มอบสิ่งที่ดีงามนะคะ ให้กับผู้อื่นด้วยจิตสำนึกบุญคุณค่ะ ที่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ ที่ขอบพระคุณ เอ่อ น้องสาวนะคะ ที่แนะนำให้รู้จักกับเต้าเต๋อซิ่นสีครั้งแรกนะคะ แล้วก็ผู้คนต่างๆอีกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะ ก็คือการกระทำที่เป็นอูเหวยอะค่ะ อูเหวยก็คือที่เป็นการกระทำที่สอดคล้องกับธรรมชาติ เอ้ย สอดคล้องเต๋าค่ะ แล้วก็สอดคล้องธรรมชาติด้วยนะคะ ทีนี้ท่านอาจารย์เจ้าก็บอกว่าอูเหวยเนี่ยไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการปล่อยไปตามธรรมชาติ คอยตามสรรพสิ่ง หากเพียรทำตามธรรมชาติ แต่พยายามอย่างไม่หยุดหย่อน การที่อูเหวยมีพลัง เพราะ ไม่เรียกร้องอะไร ไม่ทะยานอยาก ย่อมแกร่งกล้า เนื่องจากไม่เรียกร้องอะไร จึงคงอยู่ได้ยาวนานค่ะ อันนี้ก็เป็นคำอำนวยพรของอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อนะคะ เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็อยากบอกว่าอาจารย์เจ้าก็ยังพูดที่ตรงกับเรื่องนี้อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ท่านบอกไว้ว่าในชีวิตคนเรามีความท้าทายอยู่ทุกหนทุกแห่ง การยอมรับความท้าทายคือการรับพลังแห่งการอำนวยพรที่สวรรค์ ประทานให้เรา เมื่อเรารับพลังนี้แล้วจะนำพา การยอมรับ เข้าใจรวมถึงการเปลี่ยนแปลง มาสู่ชีวิตใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำอำนวยพรแบ่งปันคัมภีร์เต้าเต๋อจริงบทที่ หกสิบเก้า ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ อาจารย์เจ้าก็ยังได้กล่าวไว้อีกอะค่ะ ในเรื่องของ สวรรค์นะคะ ท่านบอกว่านะคะ สวรรค์อำนวยพรให้มนุษย์ พร้อมกับอุปสรรคค่ะ อันนี้นะคะ ท่านบอกว่าเมื่อเราเมื่อคนเราอยู่ท่ามกลางความมืด จะใฝ่ฝันสู่แสงสว่าง แม้จะมืดสนิท ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะในวันนี้ ในวันนั้นนะคะ เราจะเห็นแสงดาว ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ จึงกล่าวว่าสวรรค์อำนวยพรให้มนุษย์พร้อมอุปสรรคค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โอ้โหประทับใจดิฉันมากๆเลยนะคะ ซึ่ง อันนี้เราก็ เป็นธรรมปิติอะค่ะ ของวันนี้ที่อยากบอกพวกเราว่าเนี่ยค่ะ ผู้ฝึกฝนเต้าเต๋อสิ้นซีเนี่ย ก็ จะได้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะ จากสวรรค์นะคะ ที่มอบให้พร้อมกับความท้าทายค่ะ